ที่ สวนสัตว์ ไนท์ซาฟารีนะครับ วันนี้จะพาอั่งเปาอายุได้ขวบกับ2 เดือน จะมาดูกวางดูช้าง ดูว่าตอนนี้อั่งเปา ชอบกวางไหมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกัน
ไปเลย let's go อั่งเปาทักทายหน่อย
น้อยขอถ่ายรูป
อ้าว
กลัวเปล่า
เจ้ากวางเดินหนีอั่งเปาไปแล้ว ไม่มีอาหารให้กวาง กวางเลยหนีไปเลย
มันตามอาหารเข้าไปแล้ว
ต่อไปเราไปดูช้าง
เราไปดูช้างดีกว่า อั่งเปาเราไปดูช้าง ดูว่าอั่งเปาเขาจะกลัวช้างไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน
เดินไปเลย อั่งเปาก็จะตลอด นี่
งงโอ้ งง งงนึกว่าตัวอะไร
ตัวอะไร
เอองงกันนั่น
กลัวซะแล้ว อั่งเปากลัวช้างเหรอลูก
อั่งเปาเห็นช้างแล้วก็ ตื่นเต้นเล็กน้อย มันอื้อสองที
บอกว่าอ่ะ เป็นไงบ้างครับอั่งเปา
เป็นไงบ้างวันนี้
ชอบไหมลูก
เมื่อกี้ไปให้อาหารยีราฟด้วยลืมถ่ายยีราฟมานะ
ดูท่าทาง